สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ คลิปนี้ผมก็จะมาแนะนำโทรศัพท์ ราคาถูก ราคาประหยัดเหมาะกับคนงบน้อยอีกรุ่นหนึ่งละกันนะครับ ซึ่งก็จะเป็นรุ่น oppo A สามเจ็ด นะครับ ผมซื้อมาจาก Shopee ราคา เจ็ดร้อยห้าสิบหก บาท รับประกันจากทางร้าน สาม เดือน เป็นร้านเดียวกับ vivo ว าย ห้าสิบห้า ที่ผมได้ทำคลิปไปนะครับ ถ้าเกิดใครสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยครับ ผมจะขอแกะจากทางด้านล่างละกัน ก็ต้องบอกว่ามีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ขอมาอีกเช่นเคยนะครับ ว่าให้พี่หาโทรศัพท์ราคา ห้าร้อย บาทมารีวิวให้ดูหน่อย ตอนนี้ราคา ห้าร้อย หายากมากนะครับ ก็เลย หาเรทราคาที่ใกล้เคียงมาให้ดูนะครับ ก็จะมีแถม อะแดปเตอร์กับสายชาร์จ ไมโคร ยู เอส บี มาให้ก็ ก็พอใช้งานได้นะครับ แล้วก็ตัวโทรศัพท์ที่ห่อมาด้วยบับเบิ้ลอย่างหนาเลยนะครับ และอย่างสุดท้ายก็จะเป็น ใบรับประกันจากทางร้านนะครับ ในนี้ไม่ได้เขียนนะครับว่ารับประกันกี่เดือน แต่ว่าทางร้านบอกว่า สาม เดือนนะครับ ในกล่องก็จะมีของแค่นี้เลย เดี๋ยวเรามาแกะดูกันครับว่า ตัวเครื่องจะมี ร่องมีรอยเยอะขนาดไหนนะครับ ยังมีบับเบิ้ลอีกชั้นหนึ่งนะครับ มีพลาสติกห่ออีกชั้นหนึ่งนะครับ นี่ครับ oppo A สามเจ็ด มือสอง ด้านหลังยังไม่ได้แกะซีลออกเลย สภาพยังใหม่อยู่เลยครับ ยังไม่ได้แกะซีล ด้านหลังไม่มีรอยแน่นอนนะครับ มีรอยบุบตรงช่องชาร์จแบตตรงนี้ครับ เหมือนไปโดนอะไรกระแทกมาเลย อลองเปิดเครื่องดูครับ จะมีแบตไหม อ่า โอเค ติดแล้วนะครับ ถือว่าใช้เวลาเปิดเครื่องไม่นานนะครับ ทัชสกรีน ดีครับ ลื่นดี เดี๋ยวขอเช็คกล้องก่อนเลยนะครับ กล้องหลังมี auto focus มาให้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่ากล้องหลังมีโหมด Beauty ให้นะครับ ก็มีให้เลือกหลายระดับเลย ตัวเลขข้างล่างนี่คืออะไรครับ เดี๋ยวดูกล้องหน้ากันบ้างครับ โอเค กล้องหน้าใช้ได้ปกตินะครับ น่าจะไม่มี auto focus มาให้ ก็มีโหมด Beauty ทั้งกล้องหน้ากล้องหลังเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูการรับ Wi-Fi กันครับว่าจะรับ Wi-Fi ห้าจิกได้ไหม โอเคครับ รับ Wi-Fi ห้า กิกะเฮิรตซ์ได้นะครับ เชื่อมต่อเลยครับ ตอนนี้ก็ได้ทำการเชื่อมต่อ Wi-Fi เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาพูดถึงสเปคสักเล็กน้อยละกัน มาเริ่มที่ขนาดหน้าจอครับ หน้าจอ ห้า นิ้วแบบ ไอ พี เอส แอล ซี ดี ความละเอียด เอช ดี นะครับ ตัวชิป Snapdragon สี่หนึ่งศูนย์ แล้วก็ตัวชิปกราฟิกจะเป็น Adreno สามศูนย์หก แบตเตอรี่ สองพันหกร้อยสามสิบ มิลลิแอมป์ กล้องหน้า ห้า กล้องหลัง แปด ล้านพิกเซลนะครับ แรมให้มา สอง จิก ความจุ สิบหก จิก เพิ่ม เอส ดี card ได้สูงสุด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด จิก นะครับ แล้วก็มาพร้อมกับ Android ห้าจุดหนึ่ง รองรับสัญญาณ สี่ จี แอล ที อี นะครับ คร่าวๆประมาณนี้แล้วกัน ถ้าเราดูจากตัวสเปค พวกเกมต่างๆ น่าจะเล่นไม่ไหวแล้วนะครับ ส่วนโซเชียลมีเดียเดี๋ยวผมต้องขอไปลองใช้งานก่อนว่ายังใช้งานได้ไหมนะครับหลังจากที่ผมได้ไปทดลองใช้งานมาประมาณสักหนึ่งชั่วโมงได้นะครับ ไปโหลดแอปโหลดเกมมาทดลองเล่นดู ต้องบอกว่าเกมเล่นไม่ได้เลยนะครับ ขนาดเกมยิงลูกบอลธรรมดายังกระตุกเลยนะครับ ส่วนการใช้งานทั่วไปอย่างโซเชียลมีเดียต่างๆ ใช้งานได้ปกตินะครับ อ่า เดี๋ยวผมลองเข้าให้ดูสักแอปสองแอปละกัน อ่า ลองเข้า Facebook ให้ดูนะครับ ให้เพื่อนๆทุกคนสังเกตดูครับว่าหน้าจอสีไม่ค่อยสดใสนะครับ จะออกไปทางหม่นๆมัวๆนะครับ แต่ว่าใช้งานได้ปกติ ก็ไม่ได้ลื่นมากเท่าไหร่ เวลาโหลดรูปภาพเยอะๆจะมีค้างบ้างนิดหน่อยนะครับ Facebook ก็เล่นได้ประมาณนี้เลย ต่อไป TikTok ครับ TikTok จะใช้เวลาเข้าแอปนานนิดนึงนะครับ เนี่ยครับ เล่นได้ปกตินะครับ TikTok ก็เดี๋ยวผมลองเข้า YouTube ให้ดูอีกแอปนะครับ YouTube เนี่ยดูได้ หนึ่งพันแปดสิบ พี ตัวกล้องไม่มี auto focus มาให้นะครับ เราต้องจิ้มโฟกัสเอาเอง ก็ถือว่ายังดีอยู่นะครับ แปดล้านพิกเซล นี่ขนาดผมถ่ายในที่แสงน้อยนะครับ ส่วนกล้องหน้า ห้า ล้าน มีโหมด Beauty มาให้นะครับ ก็มีให้เลือกหลายระดับเลย โหมด Beauty ถ้าต้องถ่ายต้องถ่ายที่แสงเยอะเท่านั้นนะครับ เป็นแบบ Hybrid Slot นะครับ ใส่ได้ สอง ซิม ซิมหนึ่งจะเป็นแบบ Micro SIM ส่วนซิมสองจะเป็น Nano SIM แต่ต้องเลือกเอาว่าจะใส่ซิมหรือจะใส่ เอส ดี card นะครับ ต้องเลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับช่องใส่ซิมที่สองนะครับ ปุ่มด้านล่างตรงนี้ไม่มีไฟนะครับ เวลาใช้ในที่มืดๆหรือตอนกลางคืนจะลำบากหน่อยนะครับ ก็สรุปว่าเหมาะกับการใช้งานทั่วไปเล่นเฟซเล่น ไลน์ ไอ จี TikTok พวกนี้นะครับ ส่วนเกมผมไม่แนะนำเลยดีกว่า เพราะว่าตัวชิป ตัว จี พี ยู ไม่ไหวแล้วนะครับ เอาไว้ใช้โทรเข้าโทรออก วิดีโอคอล ซื้อให้พ่อกับแม่ใช้ให้เด็กๆใช้เอาไว้ไปโรงเรียนนะครับ จะดีกว่า ก็เป็นโทรศัพท์ราคาหลักร้อยที่ยังพอใช้งานได้อยู่จริงๆนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ละกัน ถ้าชอบคลิปนี้หรือชอบช่องนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ